สวัสดีครับ ผม F Car2Day นะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กับนี่เลยครับเจ้า Zontes 368K เป็นสกูตเตอร์ Ultra Luxury รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่นานนี้และเราเนี่ยก็ได้นำมาขับขี่รีวิวให้เพื่อนกันดูกันนะครับ และก่อนหน้านี้เราก็ได้ไปร่วมทริปทดสอบการขับขี่กันจากกรุงเทพไปหัวหินนะครับ ตัวรถเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มีอะไรโดดเด่นบ้าง ก็เดี๋ยวเราติดตามรอชมไปพร้อม ๆ กันได้เลยครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นไฟ LED projector แบบ 6 ดวงนะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับไฟ daytime running light นะครับที่ด้านล่าง ด้านท้ายก็จะเป็นระบบไฟ LED อีกเช่นกันทั้งไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟท้ายนะครับ ก็จะถูก built-in มาอยู่ในชุดเดียวกันนั่นเอง และถัดมาในส่วนของเบาะนั่งนะครับ ก็จะเป็นเบาะนั่งแบบ 2 step นะครับ ก็จะเป็นเบาะนั่งตอนเดียวแบบ 2 step แล้วตัวของเบาะนั่งผู้ขับขี่เนี่ยก็จะมีตัวพนักพิงมาให้ด้วย ตัวเบาะนั่งเขาถูกออกแบบมาให้มีความนุ่มสบายเหมาะการขับขี่การเดินทางมาก ๆ พื้นที่วางเท้านะครับก็ถูกออกแบบมาให้มีส่วนเว้าด้านข้างเพื่อให้เราเนี่ยเวลาจอดรถเนี่ยสามารถยืนเอาขาลงได้โดยที่ไม่มีอาการติดขัดกับที่วางเท้านะครับ ถัดมานะครับในส่วนของแฮนด์นะครับก็จะมาพร้อมกับชุดการมือนะครับติดมาให้กับโรงงานเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือในส่วนของชิลด้านหน้าเขาจะเป็นชิลไฟฟ้าที่สามารถปรับได้ 2 ระดับสำหรับการออกแบบนะครับ ตัวรถเนี่ยถูกออกแบบมาในสไตล์ของ Ultra Luxury นะครับก็เรียกได้ว่ามีความหรูหราแล้วก็ มีความเป็นพรีเมียมนั่นเอง ก็เริ่มกันที่ประกับแฮนด์ฝั่งขวาก่อนนะครับ ก็จะมีในส่วนของสวิตช์ของ เปิดฝาถังน้ำมัน เปิดใต้เบาะนะครับ แล้วก็ตัวนี้ปุ่ม power สำหรับเปิดเตรียมสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็โหมดการขับขี่ก็จะมีให้เลือกกัน2โหมดนั่นก็คือ Eco Sport แล้วก็สวิตช์ Run Off นะครับตรงนี้นี่ แล้วส่วนตรงสวิตช์นี้นะครับที่เห็นก็คือสวิตช์เปิดปิดไฟหน้านะครับก็จะเป็นมีไฟหรี่เปิดเป็นไฟหรี่ในช่วงกลางวัน แล้วก็เปิดเป็นไฟแบบ Full LED ที่ทำงานเต็มระบบก็คือในช่วงกลางคืนอะไรอย่างนี้ถัดมาทางฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะมีส่วนของ ปุ่ม 2 ปุ่มก็เป็นที่สำหรับไว้ใช้ควบคุมฟังก์ชันการใช้งานบนหน้าจอ TFT นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มของปรับฟังก์ชันของชิลบังลมด้านหน้าครับเป็นปรับไฟฟ้าปรับได้ 2 ระดับด้วยกัน แล้วก็มีปุ่มไฟพามาร์ก ไฟเลี้ยวแต่นะครับ แล้วก็ไฟสูงไฟต่ำนะครับ แล้วก็ ดิฟไฟก็จะอยู่ที่ด้านหน้าทางประกับแฮนด์ด้านหน้านี้นั่นเอง และทางฝั่งซ้ายมือครับก็ยังมีในส่วนของตัวเบรกมือมาให้นั่นก็คืออยู่ตรงที่เบรกมือฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ดันนิ้วเข้าไปนี่ ตัวเบรกก็จะล็อกเบรกด้านหลังให้ป้องกันรถไหลเวลาจอดในทางลาดชันนั่นเอง และนอกจากนี้นะครับยังมีฟังก์ชันเสริมความสะดวกสบายอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือตัวของ ช่องเสียบสายชาร์จ USB นะครับก็จะเป็น Type A อยู่ที่ตรงด้านข้างใกล้กับจอด้านหน้านะครับ ก็จะมาพร้อมกับตัวปิดกันน้ำนะครับ ช่องเก็บของด้านข้างครับ ก็จะมาพร้อมกับนี่เลยครับ ช่องเก็บของด้านข้างขนาดใหญ่ตรงนี้ฝั่งขวานะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะมีในส่วนของช่องเสียบสายชาร์จ USB มาให้นะครับ ก็จะมีมาให้เลือกทั้ง USB Type A แล้วก็ Type C เลย และนอกจากนี้นะครับอีกหนึ่งความพิเศษของรถรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวล็อกเก๊ะนะครับ ก็หากเราล็อกรถเนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้รถเนี่ยตัวเก๊ะทางฝั่งด้านซ้ายนะครับ ช่องเก็บของทางฝั่งด้านซ้ายเนี่ยก็จะไม่สามารถเปิดใช้งานได้นะครับ แต่ฝั่งด้านขวาเนี่ยจะไม่มีนะครับ แต่ยังสามารถเปิดใช้งานได้ตามปกติ ตัวหน้าจอของเขาเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอ TFT 4 นะครับ แล้วก็จะบอกข้อมูลจำเป็นเกี่ยวกับตัวรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอุณหภูมิ โวลต์ของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ระยะทางนะครับที่เราเติมน้ำมันไปเนี่ยสามารถใช้งานได้เท่าไหร่ ด้านล่างถัดลงมาก็จะเป็นในส่วนของมาตรวัดลมยางนะครับว่าด้านหน้าด้านหลังมีลมยางอยู่เท่าไหร่ และอุณหภูมิล้อเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับถัดมาอีกด้านหน้าหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของทริปนะครับ แล้วก็มีในส่วนของเอเวอเรสต์แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ สามารถปรับ setting รูปแบบ interface หน้าจอได้ 5 รูปแบบด้วยกันนะครับ ก็จะมีให้เลือกตามนี้เลยครับ แต่ละหน้าจอนี้ก็จะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนที่เป็นไฮไลท์ของรถรุ่นนี้เลย นั่นก็คือส่วนของกล้องติดรถนะครับ ก็จะมีกล้องมาติดมาให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเป็น กล้อง 1080p นะครับ นี่กล้องด้านหลัง เราเรียกได้ว่ามีความคมชัดมากๆ ซึ่งสามารถบันทึกการขับขี่ของเราได้นะครับ จากที่เราได้ลองขับขี่มาทั้งภายในเมืองแล้วก็ขับขี่เดินทางไกลจากกรุงเทพไปหัวหินนะครับ Zontes 368K นะครับ Big Scooter Ultra Luxury Style Touring นะครับขับขี่เนี่ยได้อย่างตอบโจทย์มากๆ ตัวรถของเขาเนี่ยมาพร้อมกับขุมพลังขนาด 368 ซีซีนะครับพละกำลังแรงบิดที่ให้มาเนี่ยก็เพียงพอกับการใช้งานนะครับอัตราเร่งเขาเนี่ยทำได้ดีมากๆ และมีอัตราเร่งที่โดดเด่นตั้งแต่รอบต้นยันรอบปลายเลยทีเดียวความเร็ว 100ถึง120 เนี่ยก็สามารถทำได้อย่างง่ายดายนะครับ แล้วก็สามารถไต่ความเร็วที่มากกว่า 120 กิโลเมตรขึ้นไปเนี่ยได้อย่างสบายๆเลย อัตราเร่งเนี่ยที่ทำได้สูงสุดนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 167 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับส่วนท่านั่งและการควบคุมเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าตัวรถเนี่ยให้ท่านั่งที่สบายมากๆเบาะของเขาเนี่ยถูกออกแบบมาได้นุ่มและนั่งสบายมากๆนะครับการขับขี่เดินทางไกลเนี่ยต้องบอกเลยว่าทำได้ชิลมากๆและที่สำคัญนะครับเขายังมีเบาะพนักพิงด้านหลังมาให้ด้วยใครที่ชอบเดินทางไกลเนี่ยตอบโจทย์อย่างแน่นอนครับการขับขี่ภายในเมืองอาจจะต้องทำความคุ้นชินกับรถสักนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวรถของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีความยาวและความกว้างเนี่ยประมาณนึงนะครับเมื่อคุ้นชินแล้วเนี่ยการขับขี่ภายในเมืองเนี่ยก็ทำได้อย่างสบายๆครับจุดวางเท้าของเขาเนี่ยก็สามารถปรับได้2รูปแบบด้วยนั่นคือนั่งขับขี่ท่าปกติแล้วก็จะเหยียดขามาด้านหน้าเนี่ยก็สามารถทำได้สบายๆเลยเพราะว่าตัวพื้นที่วางเท้าของเขาเนี่ยก็ออกแบบมาได้กว้างมากๆ ส่วนของฟังก์ชันการใช้งานนะครับหน้าจอ TFT นะครับที่บอกครบทุกข้อมูลการขับขี่ของเราสามารถเชื่อมต่อตัวรถเนี่ยเข้ากับโทรศัพท์มือถือของเรานะครับทำให้เราสามารถเลือกใช้งานฟังก์ชันต่างๆนะครับได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นและถัดมาในส่วนของช่วงล่างนะครับโช้คอัพด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นโช้คอัพหัวกลับนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นโช้คอัพสปริงคู่นะครับสามารถปรับตั้งค่าการใช้งานได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยแล้วก็ตัวโช้คอัพเขาเนี่ยให้ feeling ในการซับแรงสั่นสะเทือนดีมากๆแล้วก็นุ่มนวลนะครับให้ balance ตัวรถที่ดีมากตั้งแต่ความเร็วต่ำไปจนถึงความเร็วสูงนะครับการเข้าโค้งการพลิกเลี้ยวเนี่ยทำได้อย่างมั่นคงมากๆส่วนของระบบเบรกนะครับก็จะเป็นดิสเบรกหน้าและดิสเบรกหลังนะครับก็จะเป็นระบบเบรกจากเจจวนนะครับระบบเบรกจากสัญชาติสเปนนั่นเอง หากคุณกำลังมองหารถ big scooter นะครับไว้ใช้งานหรือเพื่อเดินทางไกลสักคันนะครับเจ้า Zontes 368K เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับตอบโจทย์การใช้งานทั่วไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของการขับขี่เดินทางไกลนะครับฟังก์ชันการใช้งานนะครับที่ให้มาเนี่ยก็เรียกได้ว่าให้มาครบครันนะครับและสมกับราคาค่าตัวของเขาที่ 173,000 บาทนะครับและที่สำคัญนะครับตอนนี้ก็มีส่วนลดพิเศษช่วงเปิดตัวครับ voucher 4,000 บาท ราคาลดเหลืออยู่เพียงแค่ 169,000 บาทนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีราคาที่น่าสนใจมากๆ ตัวรถเนี่ยก็จะมีมาทั้งหมด 3 สีด้วยกันนั่นก็คือสีขาวนะครับ สีดำแล้วก็สีเทา และสุดท้ายเนี่ยครับก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามทุกช่องทางของ Car2Day ไว้ด้วยนะครับ ส่วนในวันนี้เราก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วในครั้งหน้าเราจะมารีวิวรถรุ่นอะไรให้ชมกันก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้เลยครับ